หมอกควันลงแฮงๆ พี่น้อง ยังบ่เห็นหนทาง สิเหยียบหัวกันตายลงรถได้ บ่เปิดไฟก็ได้ ถ้ำยาวมากๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า อุโมงค์นี่แหม อุโมงค์ก็ได้ ถ้ำก็ได้นะจ๊ะ ด้านบนของอุโมงค์หรือถ้ำด้านบนนะคะ ตรงจะเป็นภูเขาเนาะ เขาเจ้าเล่นสกีกันจ้ะพี่น้องจ๋า แถวนี้จ้ะ นี่ ทะลุแล้ว เขาจะเล่นสกีกันจ้ะแถวเนี้ย สวยปะจ้า เพี้ยนๆ เนี่ย หิมะมันละลาย ฝนตกพี่น้อง ฝนมันตก มันเลยละลาย เจ้าขุดเจาะถ้ำใต้เขานะจ๊ะ ประเทศเนี่ยเขาเจ้าสิมีแต่เจาะอุโมงค์ เจาะถ้ำเฮ็ดถนนจ้ะ ยาว หายใจบ่อิ่มท้องพี่น้อง หายใจไม่อิ่มท้องเลย ยังบ่สุดเลยจ้าพี่น้องจ้า ขนาดนี้หนูตัดต่อได้เนี่ย <laughs> ขนาดหนูตัดคลิปออกได้เนี่ย ถ้ำนี่ยาวแฮง อุโมงค์นี่ยาวสุดๆ เลยจ้ะพี่น้อง อุโมงค์หรือถ้ำนี้ยาวสุดๆ เลยจ้า แถวโอดดาจ้ะ แถวทางจะไปโอดดาจ้ะพี่น้องจ้า นิรมนขับรถอ้อมเลยจ้ะพี่น้องจ้า อ้อมโลกเลย 2 ชั่วโมงครึ่งกว่าแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยจ้า ถนนนี่เทิงเขาที่นิรมนเคยมา ที่เคยไปตลอดนะ มันเขาเจ้าปิดถนนนะจ๊ะพี่น้อง เขาปิดถนนกันก็เลยขับรถอ้อม อ้อมทีปอ้อมแดนอยู่จ้า 2 ชั่วโมงแล้วจ้า ยังไม่ถึงไหนเลยจ้า เพิ่งจะมาถึงตรงที่คอนเน็กกันกับที่นิรมนอยู่จ้ะพี่น้องจ้า ขับรถอ้อมทีปอยู่ ยาวยาวยาว เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างหน้านะพี่น้อง นิรมนขอ <laughs> ตัดไว้แค่นี้ก่อน ยาวหลายถ้ำนี่ ทะลุแล้วจ้า ทะลุแล้ว โอ้ย หายใจบ่อิ่มท้องพี่น้องเลย วะเลย นี่ๆ ตรงนี้กระเช้า อันนี้เขาเจ้าเล่นสกีนะพี่น้อง ขึ้นไปเล่นสกีบนเขาเทิงๆ เลยจ้ะ นี่เป็นน้ำแข็งหมดเลย เป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า บนเขาเป็นน้ำแข็งหมดเลยจ้า สวยไหมจ้า สวยไหมจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวตอนขามานี่เรามันจะถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงจ้ะ นู่น สวยไหมคะ ยอดเขา ปกติหิมะจะหลาย คนจะขึ้นไปเล่นสกีกันจ้ะพี่น้องจ๋า จ้ะ ทางลงก็ได้ ที่จริงนิรมนจะต้องมาอีกเส้นทางนี้จ้ะพี่น้อง นี่พากันขับรถอ้อมเลยจ้ะ ขับรถอ้อมเลยจ้ะ ถนนหนทางจ้ะ เขาเจ้าขึ้นไปเล่นสกีกันเห็นไหมจ้ะ จะขึ้นกระเช้าแบบนั้นเลยจ้ะ ขึ้นไป บ้านตากอากาศสวยงามจ้ะพี่น้อง นี่ สวยงามปะจ้ะ บรรยากาศล้อมรอบสองไหล่ทางนะจ๊ะ ปกติพวกนิรมนสิมาเส้นนี้พี่น้องเนี่ย มันต้องขับรถอ้อม เขาเจ้าปิดถนนเส้นที่นิรมนเคยมานะ เจ้าปิดถนนก็เลยพากันขับรถอ้อมเอา อ้อม 2 ชั่วโมงกว่าได้พี่น้องเอ้ย ที่จริงทางบ้านนิรมนนี่มาเส้นนี้นี่ บอกตรงนี้ ถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึงพี่น้อง ขับรถอ้อมทีปอ้อมแดนกันทั้งผัวทั้งเมีย โอ้ เจ้าปิดถนนเนาะ ฟินพี่น้องเอ้ย ทางหักศอก บ้านตากอากาศ ตะหลังงามๆ พี่น้อง มีตะหลังงามๆ บ้านตากอากาศ แพงเลยเนี่ย ต่ำกว่า 10 ล้านค่ะ อากาศสวยงาม นี่ที่จริงนิรมนต้องทะลุเส้นนี้พี่น้องเอ้ย นี่มาจากบ้านนี้ บ้านนิรมนนะจ๊ะ ต้องมาเส้นนี้นี่ เขาปิดถนนนี่ Vad heter det här?
Rönndal.
แถวนี้จะเป็นหมู่บ้านเลินดานนะจ๊ะพี่น้อง เลินดานจ้ะ เลินดาน สวยงามปะจ๊ะ วิวทิวทัศน์รอบข้างจ้ะ จ้ะ หมู่บ้านเลินดานจ้ะพี่น้องจ๋า นิรมนก็มาดูจ้ะ บ่เคยจำชื่อมันจักเทื่อ ที่จริงก็มาทะลุนี่ก็ได้พี่น้องเออ แต่นิรมนพากันขับรถอ้อมโคกอยู่มาเนี่ย ควันหมอกควันหลาย แถวนี้เขาเจ้าก็มาเล่นสกีกันเต็มนะจ๊ะ เป็นน้ำแข็งนะ เป็นน้ำแข็งหมดเลย